ข้าก็แค่จ้างพวกเขาให้สร้างถนนให้ก็เท่านั้น
เจ้าไปเอาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหน ถ้าข้าจำไม่ผิด ข้าไม่เคยให้เงินกับเจ้าขนาดที่จะมาจ้างคนได้เลยนะ
จือรัวเหยียน เจ้าอย่าลืมสิ ข้าเป็นสามีของเจ้า และเป็นองค์ชายแห่งราชวงศ์ต้าหยานอันยิ่งใหญ่ แค่เรื่องเงินแค่นี้ ทำไมข้าจะให้ไม่ได้กัน ฮ่าฮ่าฮ่าในช่วงนี้ ข้าได้รับของขวัญมากมาย
ดูเหมือนว่ามีคนรวยจำนวนมากมาหาเจ้าตอนที่ข้าไม่อยู่สินะ ยังไงก็เถอะ การสร้างถนนเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้คนเชื่อถือเจ้ามากมายขนาดนี้ อยากรู้จังว่าทำไมองค์ชายผู้โง่เขลาเขาถึงได้รับความรักจากผู้คนในเมืองชิงหยานมากมายขนาดนี้ เพราะองค์ชายของฝ่าบาทสามารถทำให้ผู้คนในเมืองชิงหยานมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม ไวน์ในเมืองชินหยานนั้นอร่อยมาก และมีขายในเมืองจักรพรรดิเท่านั้น ซึ่งราคาก็แพงเอาเรื่อง เลยทำให้คนมีเงินน้อยไม่สามารถดื่มได้ องค์ชายเลยพยายามหาทางทำแบรนด์บรรจุภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ พี่หลิว
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ในเมืองชิงหยาน ไวน์ชั้นดีคุณภาพเยี่ยมแห่งเมืองไวน์เก่าแก่นับศตวรรษ ไวน์ชิงหยาน เรามีไวน์ชิงหยาน และไวน์ดาหยันให้ฝ่าบาทดื่มได้เต็มที่เลยเจ้าค่ะ ด้วยชื่อของเจ้าและแม่ทัพจง รัฐมนตรีกิจการครัวเรือน เลยได้ให้ชื่อไวน์ชิงหยาน เปลี่ยนเป็นชื่อไวน์ชิงหยานจักรพรรดินี และกลายเป็นเครื่องดื่มระดับสูงในนครหลวง มันเลยทำให้หาซื้อได้ยาก
มีเท่านี้ใช่ไหม
จือโรเหยียน ข้าจำเป็นต้องใช้ชื่อของเจ้ากับไวน์ชิงหยานจริงๆ ยังไงข้าก็เป็นแค่คนไร้ค่าอยู่แล้วนี่
ใช่ ท่านมันเป็นคนไร้ประโยชน์ แต่ท่านกลับทำให้ชายชราเบิงพิษหวาดกลัวจนไม่กล้าเคลื่อนไหว และท่านยังสามารถทำลายภูเขาสามลูกด้วยหมัดเดียว ท่านช่างไร้ประโยชน์จริงๆ ไร้ประโยชน์ เจ้าคือคนของข้า และยังเป็นองค์ชายแห่งราชวงศ์ต้าหยาน ไม่มีใครมีสิทธิ์มาตัดสินว่าเจ้าเป็นคนไร้ประโยชน์ ถ้ามีใครรังแกเจ้าในอนาคต ข้าจะฆ่าพวกมันด้วยดาบของข้าเอง
ให้ตายเถอะ ภรรยาของข้า ทำไมถึงรักข้าขนาดนี้กันนะ
ส่วนเรื่องที่เซินอยู่ลั่วเทียนกวนเย่ตาย ต้องขอบคุณชายลึกลับคนนั้นมากๆเลย
ชายลึกลับ
เจ้ามันเป็นคนกะล่อน ข้าขอบอกไว้เลย ว่าข้าไม่เคยชอบเรื่องอะไรแบบนี้เท่าไหร่ องค์ชาย ฝ่าบาทต้องทำตัวเย็นชาแบบนี้มาตั้งแต่เป็นเด็ก พอต้องทำหน้าที่เป็นจักรพรรดินี องค์ชายคงจะเข้าใจนะ ตอนนี้มันยังไม่สมควรจะให้ฝ่าบาทมาทำหน้าที่เป็นภรรยาให้กับท่านหรอกนะ
ถึงนางจะเป็นจักรพรรดินีผู้เย็นชา และเป็นภรรยาผู้เย่อหยิ่งของข้า แต่ในใจจริงของนางก็ยังมีข้าอยู่ตลอด แม่ของเจ้ารู้ว่า
ฝ่าบาท เสด็จกลับเข้าวังเถิดเจ้าค่ะ จะได้ไปเสวยพระกยาหารและพักผ่อนสักหน่อย ก็ไปกันเลย ข้าจะรอเสวยอาหารของจงชางซูแล้วกัน
ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของภรรยาข้าจะดีขึ้นกว่าเดิมมากเลย หวังไค ตอนนี้ระดับของจือรัวเหยียนอยู่ระดับไหนแล้ว
นายท่านที่รัก ตอนนี้จักรพรรดินีจือโรเหยียน อยู่ที่ระดับที่1ของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ระดับที่9
การไปทำสงครามของจือรัวเหยียนทางตอนใต้ของซินเจียง ดูเหมือนจะสำเร็จด้วยดี ภรรยาของข้าเก่งจริงๆ ขอขอบคุณเพจ Condition ต้องการสนับสนุนผู้แปล ติดตามได้ที่ลิงก์ใน description เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ